เงินแล้วคุณยายก็ดีใจนำเนาะจ้ะคุณยายบ่ทันได้ กล้อง พี่มากเพิ่นจะได้เห็นเนาะพี่ เอ ไอ เพิ่นจะได้เห็นว่าเฮาก็เฮ็ดงานให้เพิ่นอยู่ เพื่อนๆได้ ใครได้ เงินแล้วคุณยายก็ดีใจนำเนาะจ้ะคุณยายบ่ทันได้ ว่าความสามารถเจ้าของสิได้ใส่บ่เนาะจ้ะเพื่อนๆบ๊ายบายเพื่อน เก็บหกหมื่นนาที เพื่อนๆเนาะจ้ะ เฮ็ดคลิป ก็ มื้อใดบ่ได้ไปทักทายเพื่อนๆตอนเช้า ก็ยากเวียก ถ้าลงแต่คลิปอย่างเดียวหกหมื่นนาทีก็ได้ซ่าเนาะเพื่อนๆ ต้องไลฟ์สดนำ ถึงจะได้กัน คลิปนี้คุณยายก็ฝากคลิปคือเก่าแหละเนาะจ้ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายทิวนิวแน่เนาะจ้ะเพิ่นกล้อง พี่มากเพิ่นจะได้เห็นเนาะพี่ เอ ไอ เพิ่นจะได้เห็นว่าเฮาก็เฮ็ดงานให้เพิ่นอยู่ เฮ็ดงานบ้านแล้วอาบน้ำแล้วก็เลยมานั่งกินสละ ทักทายกับยากงานอยู่เนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วเวียกแล้วงานทางบ้านแล้วก็ค่อยจะได้ไปทักยืนยันตัวตนไปในโตพร้อมเนาะจ้ะเพื่อนๆ เอาหน้าเจ้าของออก เพื่อนๆได้ ใครได้ เงินแล้วคุณยายก็ดีใจนำเนาะจ้ะคุณยายบ่ทันได้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกจ้าพามานั่งกินสละ เห็นเนาะจ้ะกินสละน้ำ เฮ็ดหลายเดือนแล้วล่ะบ่ทันได้เนาะจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดลงไปเรื่อยๆ เฮ็ดหลายเดือนแล้วล่ะบ่ทันได้เนาะจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดลงไปเรื่อยๆ กัน คลิปนี้คุณยายก็ฝากคลิปคือเก่าแหละเนาะจ้ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายทิวนิวแน่เนาะจ้ะเพื่อน ก็ มื้อใดบ่ได้ไปทักทายเพื่อนๆตอนเช้า ก็ยากเวียกซึ่งกาแฟ <laughs> อยากหยังก็กินเนาะ มันบ่สม ที่แรกยายว่ามันสมยายก็เลยเฮ็ดพริกแบบ ไทย เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังไลฟ์สดนำเนาะจ้ะเพื่อนกัน คลิปนี้คุณยายกะฝากคลิปคือเก่าแหละเนาะจ้ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายทิวนิวแน่เนาะจ้ะเพื่อนยากงานอยู่เนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วเวียกแล้วงานทางบ้านแล้วก็ค่อยจะได้ไปทัก เฮ็ดหลายเดือนแล้วล่ะบ่ทันใดเนาะจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดลงไปเรื่อยๆ เฮ็ดงานบ้านแล้วอาบน้ำแล้วก็เลยมานั่งกินสละ ทักทายกับยากงานอยู่เนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วเวียกแล้วงานทางบ้านแล้วก็ค่อยจะได้ไปทักเพื่อน เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะไปถึงจุดหมาย อยากลองใส่เงินในอากาศนำเพิ่น <laughs> เพื่อน เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะไปถึงจุดหมาย อยากลองใส่เงินในอากาศนำเพิ่น <laughs> ส่งงานคือเก่าเนาะจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดคลิปส่งงานพี่มาร์คคือเก่า ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้กันจ้ะ กินสละจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเมื่อวานไปตลาดเนาะ อันนี้เพิ่นขายแพ็คละสามสิบห้าบาทบ่ต้อง ถ้าลงตะคลิปอย่างเดียวหกหมื่นนาทีก็ได้ซ่าเนาะเพื่อนๆ ต้องไลฟ์สดนำ ถึงจะได้ ก็ มื้อใดบ่ได้ไปทักทายเพื่อนๆตอนเช้า ก็ยากเวียกเก็บบ้านกวาดบ้านเนาะ ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้กันจ้ะ เพื่อนๆเนาะจ้ะ เฮ็ดคลิป เฮ็ดงานบ้านแล้วอาบน้ำแล้วก็เลยมานั่งกินสละ ทักทายกับ ออกมานั่งกินเพื่อที่ว่า คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกจ้าพามานั่งกินสละ เห็นเนาะจ้ะกินสละน้ำ ที่แรกเฮ็ดพริกแล้ว มันบ่สม ได้นั่งกินเฮ็ดงานบ้านทำก็แล้วจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ เป็นสละหวาน ก่อน นั่งแกะเนาะจ้ะเพื่อนๆเพิ่นแกะมาให้แล้ว มันบ่สม บ่สมยายก็เลยนั่งกิน กินสละจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเมื่อวานไปตลาดเนาะ อันนี้เพิ่นขายแพ็คละสามสิบห้าบาทบ่ต้องมา เฮ็ดงานบ้านแล้วอาบน้ำแล้วก็เลยมานั่งกินสละ ทักทายกับนั่งแกะเนาะจ้ะเพื่อนๆเพิ่นแกะมาให้แล้ว มันบ่สมบ่สมยายก็เลยนั่งกิน คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกจ้า พามานั่งกินสละ เห็นเนาะจ้ะกินสละนำเพื่อนๆเนาะจ้ะ เฮ็ดคลิปเรื่องกาแฟ <laughs> อยากหยังก็กินเนาะ มันบ่สม ที่แรกยายว่ามันสมยายก็เลยเฮ็ดพริกแบบ เพื่อนๆ เก็บหกหมื่นนาที เพื่อน เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะไปถึงจุดหมาย อยากลองใส่เงินในอากาศนำเพิ่น <laughs> ก็ มื้อใดบ่ได้ไปทักทายเพื่อนๆตอนเช้า ก็ยากเวียกว่าความสามารถเจ้าของสิได้ใส่บ่เนาะจ้ะเพื่อนๆบ๊ายบาย ที่แรกเฮ็ดพริกแล้ว มันบ่สม ได้นั่งกินเฮ็ดงานบ้านเขาก็แล้วจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ส่งงานคือเก่าเนาะจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดคลิปส่งงานพี่มาร์คคือเก่า เพื่อนๆ เก็บหกหมื่นนาที ก็ มื้อใดบ่ได้ไปทักทายเพื่อนๆตอนเช้า ก็ยากเวียก ก็ มื้อใดบ่ได้ไปทักทายเพื่อนๆตอนเช้า ก็ยากเวียก เพื่อนๆได้ ใครได้ เงินแล้วคุณยายก็ดีใจนำเนาะจ๊ะคุณยายบ่ทันได้ ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้กันจ้ะ ว่าความสามารถเจ้าของสิได้ใส่บ่เนาะจ้ะเพื่อนๆบ๊ายบายเก็บบ้านกวาดบ้านเนาะ เฮ็ดงานบ้านแล้วอาบน้ำแล้วก็เลยมานั่งกินสละ ทักทายกับว่าความสามารถเจ้าของสิได้ใส่บ่เนาะจ้ะเพื่อนๆบ๊ายบายเพื่อน เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะไปถึงจุดหมาย อยากลองใส่เงินในอากาศนำเพิ่น <laughs> ของ พี่มากเพิ่นจะได้เห็นเนาะพี่ เอ ไอ เพิ่นจะได้เห็นว่าเฮาก็เฮ็ดงานให้เพิ่นอยู่ ส่งกาแฟกิน มื้อเช้านี่บ่ทันได้อยาก อยากกิน กินเรื่องสลัด ออกมานั่งกิน เพื่อที่ว่า ออกมานั่งกิน เพื่อที่ว่า เฮ็ดหลายเดือนแล้วล่ะบ่ทันได้เนาะจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดลงไปเรื่อยๆ เฮ็ดงานบ้านแล้วอาบน้ำแล้วก็เลยมานั่ง